ครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับเป็น MU-X นะครับในรุ่นของ Elegant นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นในรุ่นของรองท็อปนะครับซึ่งวันนี้เขาใส่เป็นในส่วนของตัวแม็กแต่งให้เรียบร้อยเลยครับยางนะครับผมบอกเลยว่ายางดีๆแม็กเท่ๆเลย นะครับอันนี้นะครับ MU-X นะครับราคาปี 2024 ปรับขึ้นจากราคาปี 2023 นะครับใครที่อยากได้ก็รีบมาจองกันได้เลยนะครับส่วนของหน้าตานะครับก็ยังเป็นหน้าตาเดิมนะครับในรุ่นของ MU-X จาก 2023 2024 ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในรุ่นของ MU-X นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับในรุ่นของตัวรองท็อปนะครับก็จะมีระบบเซ็นเซอร์มาให้แต่ว่ายังไม่มีส่วนของ ABS ไม่ใช่ ABS โทษทีครับก็คือพวกระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ถ้าด้านหน้านะครับตัวนี้ยังไม่ได้มีมานะครับจะมีในเฉพาะรุ่นของตัวท็อปนะครับ ในของ A นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆดีกว่านะครับว่านะครับแม็ก ตัวนี้นะครับเป็นแม็กรุ่นไหนนะครับแม็กก็จะเป็นในส่วนของแม็กเลนโซ่นะครับตัวนี้เป็นขอบ18นะครับตัวนี้เป็นขอบ18นะครับเป็นขอบ18เป็นขอบ18เลยเห็นไหมครับสวยๆนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ล้อหลังก็เป็น18เหมือนกันนะครับอันนี้ก็4ล้อนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับแล้ว4ล้อเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ นี่ครับแม็ก จะเป็นในส่วนของเลนโซ่นะครับเป็นลายก้านตรงนะครับสีดำอันนี้จะเป็นในส่วนของ ดำเขาเรียกว่ามันไม่เหมือนเงาไม่เงาแท้นะครับก็จะเป็นเงาเงาดำด้านนะครับแล้วก็ตัดด้วยส่วนของคีบ2คีบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเลนโซ่คือจะตัด คีบ2คีบตรงนี้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ส่วนของน็อตนะครับเราก็ใส่เป็นส่วนของน็อตเดิมนะครับมันจะสวยแล้วก็ดูแลนะครับดูแลนะครับง่ายๆแล้วก็แข็งแรงด้วยสำหรับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับอันนี้เป็น6รูนะครับตรงรุ่นเลยนะครับแม็กขอบ18นะครับสีดำนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง โตโยนะครับซึ่งเป็นยางยอดฮิตแล้วก็ที่แบบว่าดีมากเลยสำหรับโตโยนะครับก็คือขนาดยางของโตโยอันนี้นะครับก็อยู่เป็น265นะครับ265 60ขอบ18นะครับลายยางนะครับจะเป็นในส่วนของยางออฟโรดนะครับแบบนี้เลยสวยๆร่องลึกๆนะครับแบบนี้พอใส่ปั๊บมันจะดูเต็มซุ้มมากนะครับสำหรับ MU-X ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ใส่แล้วสวยนะครับสำหรับการแต่งสไตล์แบบว่าออฟโรดแบบนี้นะครับก็นานๆทีมีลูกค้าที่มาแต่งแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับดู นี่เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็ใส่ส่วนของตัว ครอบจานรองมือเปิดนะครับอันเดิมนะครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีขาวมุกนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นครอบสีดำแล้วก็จานรองสีดำเพื่อให้มันตัดกับตัวแม็ก ให้ตัดกับตัวแม็กนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่คิ้วกันศาสตร์นะครับเพราะว่าถ้าใส่แม็กแล้วใส่คิ้วกันศาสตร์มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูล้อหลัง เนี่ยครับเหมือนกันนะครับยางโตโยนะครับแม็กเลนโซ่ สวยๆครอบปั๊มนะครับอันนี้ครอบปั๊มเป็นส่วนของ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ clean นะครับอันนี้ก็จะเป็นของลายหุ้มคาร์บอนนะครับครอบปั๊มนะครับล้อนะครับไม่ล้นไม่ล้นนะครับพอดีซุ้มเลยนะครับไม่ล้นนะครับหลังๆก็แบบนี้อันนี้ก็ติดฟิล์มส่วนของไฮคูนะครับ เข้มๆดูขลังๆเลยนะครับด้านหลังก็สวยๆงามแบบนี้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับในรุ่นของตัวรองท็อปนะครับนี่เทียบเท่ากับตัวท็อปเลยซึ่งตัวนี้จะขายดีมากนะครับหลายคนที่เงินหรือว่ายังไม่สะดวกเรื่องเงินที่เยอะก็เอาเป็นตัวรุ่นนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ส่งมอบ2คันนะครับก็มีอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นแคป LDA นะครับด้านหลังเป็นสีเทานัมโบนะครับอันนี้เป็นปี 2023 ฤกษ์ดีนะครับวันนี้ก็ส่งมอบ2คันเลยนะครับเดี๋ยว ลูกค้าเข้ามารับอันนี้ลูกค้าก็ กำลังนั่งอยู่ในห้องนะครับก็ยังเซ็นเอกสารอยู่นะครับเดี๋ยวก็รับ2คันนี้เลยวันนี้ฤกษ์งามยามดีมากเลยนะครับเป็น วัน นี้วันที่9นะครับโอ้โหฤกษ์งามยามดีสีสวยเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากได้รถรุ่นไหนก็ลองทักมาสอบถามได้ครับบนโชว์รูมผมรถเยอะมากนะครับแล้วก็ด้านหลังสต็อกก็มีที่เก็บรถยังมีรถอีกเยอะมากมายนะครับสำหรับวันนี้ลูกค้าคนไหนสนใจรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 094 536 3330 นะครับหรือว่าทักมาทางเพจ Facebook ของเซลตุ้ย 100% ก็ได้นะครับคิงยนต์สาขาพิมายนะครับสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ หรือว่า ID Line 0945363330 นะครับอันนี้ก็มีทางศูนย์บริการนะครับรับซ่อมนี่รถเข้ามารับศูนย์บริการนะครับใครที่อยากจะเข้ามาดูรถหรือทดลองขับก็เข้ามาได้ครับนี่ครับศูนย์ผมก็อยู่ นะครับถนนเยื้องๆกับหน้าอำเภอพิมพ์นะครับ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับค้นหาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ว่าที่ว่าการอำเภอพิมายก็ได้ครับแล้วมันจะอยู่เยื้องๆครับพอมาจะเห็นป้ายอีซูซุแบบนี้เลยนะครับอยู่เส้นเดียวกันตรงข้ามกับเยื้องๆที่ว่าการอำเภอนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ